ไปกับฉากก่อนๆไปแล้วหรือเปล่า
โดยเฉพาะดูดิไอ้ขวัญเพื่อนเราขนาดมันมีเมียแล้วนะ
เรามาเล่นอะไรให้มันคลายเหงาดีนะ
สาวๆในหมู่บ้านยังลุมตอมมันอยู่เลย
เล่นอะไรกันดีจ๊ะมาเป็นลูกงูกันดีกว่า
แม่เอ๋ยแม่ง
ท่านแน่ดูมันสิ
ู เจ้าไปอยู่ที่ไหนมา
ความหล่อมันแท้ๆเลย
ฉันไปกินน้ำนา กลับมา เมื่อตะเกียง
ไปกินน้ำบ่อไหนจงบอกฉันไป ให้ทวนที
ฉันจะบอกประเดี๋ยวนี้
บอกไปสิอย่าได้เนิ่นช้า
ขวัญเอ้ยขวัญมีเมียแล้วนะขวัญนะ
กินน้ำเอ่ยกินน้ำโอ้ย
อันนี้เป็นประเพณีเก่าๆนะจ๊ะ
โอ้ย บินไปเอ้ยบินมา บินเอ้ยบินลง
นะขณะมันมีเมียแล้วสาวๆในหมู่บ้านยังลุมตอมมันอยู่เลยใจช้าเหลือเกิน
เหมือนกินนอนอยู่บนเวหา
ทำไมเขาไม่มาตอมเรามั่งวะ
เจ้ากิน นา บินมาบินไป
ฉันจะขอถามอีกสักหน่อย
ไปไปไปที่เดียว
ฉันจะขอถา
ถามอะไรจังเลย
ม อีกสักหน่อย
อะไรบ่อยบ่อยไปที่เดียว
ไปเที่ยวกินน้ำบ่อเดียวหรือชะไหน
เราไปกิน อีกบอกดอกนะ พ่อ ใหญ่
กินน้ำบ่ออะไร จงบอกเราไป เร็วเถิดนะ
ไปกินน้ำเอ่ยกินน้ำโอ โซ
อากาศร้อนกินหลายบ่อหน่อย
โอ โซ โยกไปเอ้ยโยกมา เอ้ยโศกเศร้า คิดถึงเจ้าทุกเวลา กิน
มึงดูสินะคง
โศก โยกมาโยก
ไอ้คงมึงดูดิ โอ้โห โอ้โ
จะเลือกคนไหนจ๊ะ
หล่อเหลือเกินนะขวัญ
พี่สิงห์จ๋า
มา
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย นี่ขนาดมีเมียแล้วนะ นี่ขนาดมีเมียแล้วโอ้โหสาวๆยังลุมล้อมขนาดนี้นี่
โอ๊ย
แค่การละเล่น
นี่ ให้งูไหว้พระไปพลาง
โตโต้ งูของโตโต้อะมันห้อยหัวต่ำไป มันน้อยเดียวไปของงูแบบถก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 อย่างนี้ไม่ได้หรอ
งูอย่างเงี้ยงูอย่างเงี้ยไม่ทันกินหรอก
น่าเบื่อเหรอ
ชั่วโมงนี้มันต้องงูเยาวราช
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แสดงว่า ไอ้การละเล่นแม่งูของเราฉบับกรมพระยานริศรานวติวงศ์คงจะไม่ถึงใจคนดูพี่สิงห์
ไม่ถึงใจสาวๆอย่างพวกเราเลยเนาะ
ให้เขาเล่นกันดีกว่าไหม อ่ะ
มันต้องงูมันมัน
ก็ได้
จะดูที่งูอะไร
ถ้าแบบนี้เดี๋ยวมันจะดูเบื่อไปซะหน่อย
อ่ะงั้นเล่นไปเลย
เอาเป็นงูของพี่เลย
ใครจะเป็นงู
อันนี้นี่
ฉันให้หน้าที่
ลูกงูจัดการ
นี่งูมันมันเลยนี่
งูของพี่เลย
เอาแบบสนุกสนุกหน่อย
มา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  มาเลยจ้า มายืนทางไหนกันเนี่ยงงไปหมดแล้ว
เออ
นี่นี่ขนาดซ้อมกันเป็นเดือนนะเนี่ย
พี่จ๋า
จ๋า
งูพี่ถ้าจะไม่ใช่งูเขียวน่าจะเป็นอนาคอนด้าแหละพวกเรา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่พูดดีไว้หน้าพาไปเยาวราช
งูเขียวอะ
นี่งูจะอยู่ข้างหน้านี่ดูหน้าจะนี่งูอ่ะ
ไหนโอ้โห
นี่งูอยู่นี่หน้ามันงูนี่
แถมแม่แบ้ลืมเลยแม่เบี้ย
นะพี่อ่ะ